สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Tung Tung Family กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยากกินส้มตำแต่ มะละกอมะละกอที่เกาหลีค่อนข้างแพงนะคะ เราก็เลยลองมาดูว่าอะไรที่สามารถตำได้บ้างนะคะ สิ่งที่เจอมาแล้วไปหาในเน็ตมานะคะ นี่ที่นี่จะมีขายเยอะมากค่ะ ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเรียกกะหล่ำปีปมนะคะ ก็คือเราสามารถนำมาตำส้มตำแทนเส้นมะละกอได้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำนะคะว่าทำยังไงบ้าง ติดตามชมกันได้เลยค่ะปอกเปลือกเขาก่อนค่ะ คือเขาสามารถปอก เราสามารถปอกได้อย่างนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คือตัวกะหล่ำปีปมอะค่ะ คนเกาหลีเขาจะ นำมาทานสดนะคะ คือเขาบอกว่ามันประโยชน์ของมันคือดีต่อมดลูกของผู้หญิง ดีต่อสุขภาพของผู้หญิง ฉะนั้น ก็คือใครที่อยากมีมดลูกที่แข็งแรงนะคะ ลองทานดูนะคะ ก็คือเขาจะเอาไปแช่เย็น แช่เย็นรสชาติมันก็จะแบบกรอบๆนิดนึง เนี่ยค่ะ เนื้อในเขาจะเป็นอย่างนี้ เราก็สามารถสับแทนเส้นมะละกอได้เลยค่ะ เรามาเริ่มตำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ กระเทียมค่ะ อันนี้เป็นพริกแช่แข็งนะคะ ซื้อมาจากร้านไทย แล้วก็พริกแห้งค่ะ เซเวอร์ แซ่บๆหนึ่งกรัม วันนี้โอป้าไม่ได้กินด้วย นะคะ แล้วก็ตำค่ะ แล้วก็ตามด้วย ใส่ มะเขือเทศค่ะ ใส่ปลาร้าค่ะ วันนี้เป็นตำปลาร้านะคะ ใส่ไปเลยค่ะ จะได้นัวๆ แล้วก็มะนาวผง ผง น้ำตาลค่ะ ใส่ไปนิดหน่อย แล้วก็ ผงนัวนะฮะ ผงนัว ไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวผมร่วง แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ อยากให้ดูสีนะฮะ คือแบบ แซ่บเวอร์ เผ็ดเวอร์ เค็มเวอร์ รสชาติแจ่มเวอร์ แล้วก็ใส่ กะหล่ำปมที่เราสับไว้นะคะ ลงไป ใส่ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตำนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ โอ้ อืม คือน้องกรอบมากอะ แล้วก็นัว น้ำปลาร้าค่ะ กินคู่กับผัก เส้นขนมจีนเวียดนาม สดน้ำหน่อย ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดทั้งเค็ม ครบรสมาก กรอบมาก อร่อย พริกเน้นๆ อืมแบบ แต่ สะใจมาก แซ่บมาก กรอบมากนัวมาก อาจจะกินไม่หมดนะคะ เส้นเขาเหนียวนุ่มมากเลยอะ แต่ถ้ามองด้วยความเป็นจริงคือเขาจะคล้ายๆกับ วุ้นเส้นบ้านเราเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็ ค่อนข้างเหนียวนุ่ม คือคนไทยในเกาหลีอะค่ะ ต้องลองค่ะ อืม อร่อย แต่หวังว่า ใครที่เห็นวิดีโอคลิปนี้ แล้ว จะ อยากกินส้มตำขึ้นมาบ้างนะคะ เพราะว่า สารภาพเลยว่า นอนดูคลิปวิดีโอกินทุกวันเลย ใครที่ชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับตะไคร้ด้วยนะคะ ซับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ๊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 ง ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ